เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่น กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่ากลับจากเวียกจากงานเนาะกะ สิพาทุกคนลงมาเบิงพี่แหละเนาะทั้งหัวสวนเฮาเล่าหมูเล่ามัดพี่น้องเอ้ยก็มี FC ขอมาอยู่สามมุงดาคือว่าทายคลิป เกี่ยวกับเล่าหมูให้เบิงแน่ว่าซั่นเนาะ โดยมื้อนี้ก็พอดีกับตะเวียงตะเวนได้พี่น้องเอ้ยก็พอดี สิพาพี่พาน้องลงมาเบิ่งเนาะทางเล่าหมูเล่ามัดเฮาก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะโดยจังใดก็ฝากติดตามเข้ามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ก็ทาง สาวมุกดาก็ มาในนามสาวมุกดาเนาะแต่ว่าลงในช่องเบาถาเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ทางเบาถาเพิ่นก็ตัดหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เขาก็ได้เสือมาใหม่เนาะเสือฟาร์ม <laughs> โดยก็เฮ็ด เอาไว้นุ่งสำหรับลงมาเล่าหมูเนาะพี่น้องเนาะเสือฟาร์ม มุกดาวันฟาร์มเนาะกะธรรมดาสามัญบ้านๆเนาะ ป้าเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเลยโดย นะเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่กับน้องลิซ่าอีหล่าทูจ้าปลาลุงแน่ ป้าเป็นนุ่งเสือน้องพี่น้องเลยเนาะ ใช้ทูจ้าแน่ทูจ้าแน่นี่นี่เดี๋ยวทูจ้าทูจ้าฮะอันนี้ถือแขนนี่ทูจ้าดู จ้าทูจ้า ทูจ้า เออจ้าไปปะนี่ ย่างไปปะนี่ น้องลิซ่าเพิ่นก็หาก็ได้ปี3 เดือนพี่น้องเลย ไปไปย่างไปไป เฮ็ดหยังนะ ไปย่างมา ได้ยินบ่เสียงพอตัดหญ้านะ ฮะ ยินบ่ พอทางพอถาเพิ่นกาเขียวตัดหญ้าหันเด้ลบแล้วลุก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 หนูหนูหนู ลุกขึ้น เพิ่นก็เขียวตัดหญ้าให้มันแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า มันหน้าฝนแล้วก็หญ้าหลายก็มันหกลุงลัง ไปเดี๋ยวเขาเล่าหมูพี่ลูกบ่ต้องไปแล้วนะพอทานะ โหเนาะทางมาทากะ ตัดหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆฟาร์มก่อน ใช่ละมาพี่ มาพี่เด้อพี่เด้อ โอ้ทางหมูเขากะ จ้าเอ ป้าขมงขมเหมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นบ่อีหล่ะเห็นบ่ บ่อุ้มนะไปไปพี่ไป มื้อนั้นทางสาวมุกดาเอาอัน ต้นกล้วยมา พาพี่ว่าแม่อุ้มไหมเห็นบ่พออะ อึ๊บ อึ๊บ ได้ต้นกล้วยมาปลูก อันนี้บ่ สิติดหรือบ่เนาะใบมันเหี่ยวๆพี่น้องเอ้ย เพราะมันต้นใหญ่ตัวนี้เนาะถ้าเป็นต้นน้อยสิมันก็บ่เหี่ยวปานใดแบบนี้เนาะ ได้เก้าต้น เพราะว่ามาเอาเมื่อเอามันนั้นมันค่ำแล้วพี่น้องได้แต่เก้าต้น แต่จะได้เอามา ปลูกในนี่อีกก็ประมาณ 3-4 ต้นเนาะ แต่ว่า มันเบิด <laughs> จะได้ไปหาต้นกล้วยมาใส่ใหม่อีก ก็ยังบ่ได้ปลูกหยังใส่ซ้ำพี่น้องเนาะปลูกแต่ต้นกล้วย ปลูกหลายก็เดี๋ยวมันรกมันเหื้อ ขี้หมูเอาขี้หมูมาใส่ ใบมันอยากเหี่ยวพี่น้องมันยังบ่ทันติดเนาะ พอเอามาปลูกแรงมื้อซืนนั่น เบิ่งซุนี่ก็คือโอเคอยู่เพราะว่า มันซื่นเนาะ กอหน่อไม้นี่คือสิตายแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะคือจังซีดบ่ได้น่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้อง ใช่ลูก ฮะ ใช่ ฮะ โอ้มยังนะไปเบิ่งพ่อพุ่นไป เขาเล่าบ่ใช่ปะ เขาเล่าบ่ อ้าวเปิดกล้องหน้าพี่น้อง ใส่เบิ่งว่าพี่ บ่จับบ่จับไปงอดต่อได้ไปไปมาพี่ไป เออไม่งอดต่อไปไปพี่ไป มาเด้อมาเด้อ มาพี่เด้อ เอาไว้ ลบไหนลบลบลบ มาพี่มาพี่มาเล่าหมูพี่ไหมเดี๋ยวลบไหมไหม มาเอ้ย มาเด้อมาเด้อ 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 กวดขี่เด้อเด้อพ่อกวดแล้วบ่นี่ อ้าโธ่มุมเมาแท้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อันน่ะเหล้าริ้วก็ยังบ่ทันได้กวดซ้ำ โอ้ใช่ละเห็นบ่ ฮะย่านบ่ฮะมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วชูมันมาแล้ว นี่สองตัวนี่ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนะสองตัวนี่แต่ว่าสามตัวนี่นั่นยังบ่ใหญ่ซ้ำสองตัวนี่เนาะมาเบิ่งกันคือว่าอันนี้ เกลือหัวอาหารพี่น้องเลยเนาะรอบบ่าย สงสัยทางบ่าวทาเพิ่นยังบ่ทันให้เบิ่งเนาะอาหารหมูบ่ได้เอาผูกก็นอนเต็งขี้เต็งเปิดเปิดเปียดป้าโธ่ หึ ใช่ลูกอันนี้สามตัวนี้ยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะสองตัวนี้ใหญ่ ก็สังเกตเบิ่งอาการพี่น้องเลย เป็นสัตว์แต่สาวมุกดาก็ยังเบิ่งบ่ทันเป็นซะเนาะแต่คุณพ่อเพิ่นบอกมาทางอ้ายเพิ่นบอกว่าจิ้มบวม หูตั้งคมลังเนาะนิ่งแต่ว่าติดสัตว์เพิ่นนะ แต่สาวมุกดาบ่ค่อยได้อยู่เนาะ เป็นทางบ่าวทาเพิ่นอยู่ เห็นบ่ กินอาหารเห็นบ่ หมูตุ้ยกินอาหาร บ่แม่นไม้กันสั่นก็อยากตึกลักตึกลักแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปก็ได้ เฮ้ยเคยแม่ลงไปกวดขี้เอ้ยน่ะ เฮ้ย ตัวนั้นทางสาวมุกดาให้กินอาหารสำหรับแม่พันธุ์แล้วพี่น้องเนาะเพราะเบิ่งกะเพิ่นก็โตใหญ่ โตใหญ่หลายแล้วเนาะ แล้วก็มีแต่สามตัวน้อยนี่แหละเพราะว่ายังบ่ทันได้ให้ผู้ ตะ มุมเมาแท้เนาะ นอนดินน้ำขี้ตัวเองพี่น้องเอ้ย ว่าแต่อากาศมันร้อนมันอ้าวเนาะกับอันหลังคากะต่ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอสาวมุกดาก็บ่ได้เฮ็ดสูง ว่าสิเอาเพิ่นขึ้นมาพี่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นมา ในซองเนาะเข้าซองก็ ทางพุ่นก็เป็นโซนหัวอาหารเฮาทางพี่ก็เป็นซอง โอ้ หยอกยาก็บ่นุ่งตุงเน่าอยู่นำนี้เนาะ ไม่กงไม่กวด โอ้ทางมาทาก็บ้าตัดหอมใบไม้อยู่เทิงพู้พี่น้องเอ้ย ใส่ละย่านบ่ หลายย่านบ่หึ หึติดแอวเก็บแหลบอยู่พี่น้องเอ้ย หึ เฮ้ย อีหลายย่านบ่ลูกบ่ หึ ย่านบ่ เห็นบ่ เห็นบ่มันเฮ็ดยากนะ เด้อ คันตีนบ่ หึ เป็นหยังน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแม่เบิ่งให้เบิ่ง อึ๊บ ใส่ เป็นหยัง ใส่ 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 ใส่เบิ่ง เดี๋ยวทางสาวมุกดาสิเป็นทำการลงไปล้างขี้หมูก่อนพี่น้องเอ้ย หมูเมาแท้พี่น้อง ลุกก่อน แดดดำจำเครียด งุมเมา กินน้ำพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันอยากร้อนๆ เนาะ ร้อนๆ อ้าวๆ พี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาบ่ได้ขังน้ำส้วมไว้ให้พี่น้องเนาะ จะ ปาไว้แบบนี้เลย คันขี้ฮ้อนแล้วก็ <laughs> แบบมุมเมาเนาะเพราะว่าขี้แล้วก็ลงไปเล่นน้ำเหี่ยวก็มีแต่ว่าอาบน้ำหดอีหยังนี่แหละพี่น้อง เกือบอันนั้นแฮงเปื้อนตื้ม กลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของหมู่พี่น้องเอ้ย กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินบ่ทันก็แมบขี้ตัวเองเนาะ ถ้าว่าได้อาบน้ำได้แช่น้ำก็ขาวงามพี่น้องเอ้ยหมูเนาะ แต่นี่คือแบบ อากาศร้อนนะสาวมุกดาบ่ได้เปิดอันนี้ให้เพราะว่ากับมันปรับสภาพอากาศบ่ทันเพราะว่า เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนหั้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ว้าแม่นหยังบ่แม่นฮากแตกใส่นี่บ่ โอ้ทางน้องลิซ่าเพิ่นไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องลิซ่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปอยู่นำพ่อพู้ ป้าโตทางบาทาเพิ่นตัดกระแปนจนเบิดเนาะ ตอนทางนี้น่ะเป็นดินของตู้แม่พี่น้องเนาะ ทางพี่น่ะเป็นดินของสาวมุกดาแต่ว่ามันที่มันบ่กว้างแต่ว่ามันยาวลงมาซื่อๆเนาะ โอ้ทางน้องลิซ่าป้ากินน้ำบ่เลย สบายดีเด้อบาทาคนโก้ป้า
สบายดี
โต ไปซะเฮ้ยนี่ โอ้ทูจ้าลูกหลานสบายดี
ตัดหญ้าสบายดีทุกอย่างอยู่ลูกไป
ทูย่านะแม่
ทุกอยู่
เอองัว เอ้ยพาน้องเพิ่นลงมา
ตัดไปทันแล้วซ้ำเมื่อย
เล่น เมื่อยอ่ะตัวตัดฮอดใส่ฮอดใส่น่ะตัดแต่ดอนนี่บ่
ตัดเครื่องหนึงตัวนี้ครับ
เออ นี่ก็คอยตัดไปนี่ก็ตัดอีกมื้อเดียวก็แล้วแล้วนี่เนาะเดี๋ยวยามแมลงก็แล้วแหละ
แล้ว
พอไว้ให้งัวให้หยังผูกพี่น้องเอ้ย ป้าเฮ็ดหยังอันนี้แม่นเฮ็ดละโงกบ่นี่
เฮ็ดอันนี้
เฮ็ดละโงกบ่
เออ
เอาจะเอามาใช้น่ะ
เอาอยู่ป่าแล้วเนาะเอามาปน
บ่ โอ้ได้เฮ็ดอีก สองดอกบักไงเนาะ แผ่นบักไงนี่ เฮ็ดลูกสาวจะเห็นแล้วมันสิอันนั้นเลย บ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อ บ่เฮ็ดเด้อเบื่อเบื่อเอียะเอียะ ไปเอาพี่ <laughs> เอาพี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เห็นด้วยมันนั่นไหน
มึงแน่มึงแน่พ่อน่ะโก้แท้น่ะมึงแน่พ่อสิไปทางใดน่ะเอาบ่แม่กระเท้า <laughs>
อ้าวจากเอาบ่คำบ่ใส่แว่นตา
ผูกเข่าหน้ากะพี่น้องเลยเนาะ โอ้แม่เราหาเฮ็ดบ่น่ะเนาะ ถือเสียมกับกระตาไปเลย แต่ดอนนั่นน่ะบ่แม่นที่ของตู้แม่เนาะเป็นที่ของอันน้องสาวตู้แม่ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปเนาะ ไร่นาธรรมชาติ งัว ท้องกลนกูโก้อยู่พี่น้องไอ้หญ้าบ่หลายเนาะ เฮ็ดหยังน่ะ ป้ามีหยังอันนี้ทรงผมกะ ไปบ่แล้วอันนี้ บ่ เฮ็ดหยังอันนี้ล่ะ
เนี่ยเพิ่นเอาให้ปลูกนี่นะวาน
อยู่ไส
ต้นมะขาม
อยู่หน้าเฮานี่ ไผไปเอา
เอ้า สายว่านนี่ควายมันทางมันมีให้กัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ สามารถให้เขามาเอาเห็ดปวกได้เนาะ มีเห็ดปวกออกเลยพี่น้องในห่มต้นขามเอาทุกปีแต่ปีนี้นั่นเมื่อยจอบได้แต่บ่ได้ ก็คืออาจจะเป็นของไผของมันนั่นแหละป้าไม่ลูกถึกตาได้ลูก ถึกตาได้ถึกตาถึกตา เฮ็ดหยังน่ะ เอาโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แวะเวียน ลงมา นี่แหละเบิ่งหน้าเวียกหน้างานเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านเบิ่งเล่าหมูเล่ามัดหลังจากที่กลับจากเวียกจากงานเนาะปกติก็เป็นทางพ่อถาเพิ่นแต่นี่ก็เลยลงมาเบิ่งแต่เห็นเพิ่นตัดหญ้าอยู่ก็เลยเข้าไปเบิ่งเนาะหมูมัดเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนได้ผสมนี่ก็คือสิยังเป็นเดือน2เดือนพุ่นละเบิ่งนี่เนาะเพราะว่า3ตัวนั้นยังน้อยอยู่ก็มีแต่ให้บ่าวทาสังเกตเบิ่งเรื่องอาการติดสัตว์เด้อบ่าวทาเด้อ
โดย
จิม บวม คมแอวนิ่งเนาะหูตั้ง แต่ละกาจิมหั่นแหละเน้นจิมเนาะจิมบวมนะแม่นว่าซั่นทางคุณพ่อเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็ทางอ้ายเพิ่นบอกมานำพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี